สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกันกับข่าวเด่นประเด็นน่าติดตาม รอบรั้วชาวม่วงขาวโรงเรียนขุนยวมกันนะครับ โดยมีผมเด็กชายวรภาสแซ่หวัง
และหนูเด็กหญิงอาริยาคำเขียว
เป็นผู้นำเสนอข่าวในวันนี้ครับ
หัวข้อข่าวน่าสนใจในวันนี้คือเรื่องสถานการณ์ โรคไข้เลือดออกในอำเภอขุนยวม จากข้อมูลเครือข่ายบริการสุขภาพอำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตอนนี้มีผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกสะสมแล้ว ยี่สิบแปด ราย เป็นชาย สิบห้า ราย หญิง สิบสาม ราย โดยหมู่บ้านที่เกิดโรคได้แก่ บ้านเมืองปอนหมู่ที่หนึ่ง ตำบล เมืองปอน และป๊อกสนามบินหมู่ที่สอง ตำบลขุนยวมครับ
เกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี โดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรค เมื่อยุงลายที่มีเชื้อไวรัสกัดคน จะถ่ายทอดเชื้อให้คน ทำให้เกิดอาการเป็นไข้สูง ผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงจะมีการช็อก ซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องและทันเวลาอาจเสียชีวิตได้ ปัจจุบันเชื้อไข้เลือดออกทั้งหมดมีอยู่สี่สายพันธุ์ด้วยกัน หากพบว่ามีการติดเชื้อซ้ำเป็นครั้งที่สอง และเป็นการติดเชื้อมาจากไวรัสเดงกีสายพันธุ์ที่สอง ก็อาจจะมีอาการรุนแรงมากกว่ากรณีอื่นๆค่ะ วิธีป้องกันโรคติดต่อนำโดยยุงลาย โดยใช้มาตรการ ห้าปหนึ่งข มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ปิด คือปิดฝาภาชนะให้สนิท สอง ปล่อย คือปล่อยปลากินลูกน้ำยุงลาย สาม เปลี่ยน คือเปลี่ยนน้ำในภาชนะที่ปิดไม่ได้ สี่ ปรับ คือปรับปรุงสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย ห้า ปฏิบัติ คือปฏิบัติเป็นประจำอย่างต่อเนื่องทุกวัน และหนึ่งขอคือขัด ขัดล้างไข่ในภาชนะที่มีน้ำขังเพื่อกำจัดยุงลายค่ะ
สำหรับโรงเรียนขุนยวมของเราแล้ว ได้มีการรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออก และช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายโดยการคว่ำกะโหลกกะลา ใส่ทรายอะเบตในอ่างน้ำ ห้องน้ำ ปิดฝาภาชนะให้สนิท ทายากันยุงและสวมใส่เสื้อผ้าที่มิดชิด รวมถึงได้รับ ความอนุเคราะห์ จากเทศบาลตำบลขุนยวม มาพ่นหมอกควันเพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลาย ไม่ให้ไปแพร่เชื้อหรือขยายพันธุ์ต่อไปได้ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ยุงลายร้ายกว่าที่คิด มีฤทธิ์ ชีวิตจะวอดวาย หากไม่รู้จักป้องกัน ด้วยความรักและห่วงใยจากพวกเราชาวม่วงขาว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการรายงานข่าวของโรงเรียนขุนยวมในสัปดาห์นี้ค่ะ
และสามารถให้กำลังใจพวกเราได้ ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง
เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระประเด็น จากพวกเราโรงเรียนขุนยวมครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ